สวัสดีค่ะ พบกับเอิญ Panraphee ใน ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ วันนี้เรามาอัปเดตสรุปข่าว ไอที ส่งคุณผู้ชมก่อนเข้านอนกันค่ะ ข่าวแรกวันนี้นะคะ บรรดาลูกค้าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ทั้งหลายต้องฟังให้ดีเลยนะคะ ขายของออนไลน์เดี๋ยวนี้ต้องระบุรายละเอียดให้ชัดเจน จะมาบอกว่า Inbox ถามราคากันทีหลังเนี่ยไม่ได้นะคะเมื่อราชกิจจานุเบกษาได้เผยแพร่ประกาศคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการฉบับที่ สี่สิบสี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เรื่องการแสดงราคาและรายละเอียดเกี่ยวกับการจำหน่ายสินค้าและบริการผ่านระบบพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์ หรือว่าออนไลน์ โดยผู้ประกอบธุรกิจหรือพ่อค้าแม่ค้าจะต้องแสดงรายละเอียดของสินค้าหรือบริการปรากฏชัดเจน ครบถ้วน เปิดเผย สามารถอ่านได้ง่าย รวมไปถึงการแสดงราคาสินค้าหรือค่าบริการเป็นตัวเลขอาราบิกนอกจากจะแสดงราคาสินค้าหรือบริการแล้วนะคะ ถ้าหากมีการบริการอย่างอื่นเพิ่มเติมนอกเหนือจากราคาสินค้าและบริการที่แสดงไว้ ก็ให้ผู้ประกอบธุรกิจแสดงค่าใช้จ่ายดังกล่าวให้ชัดเจน ควบคู่กับการแสดงราคาจำหน่ายสินค้าด้วย อย่างเช่น ทางร้านขอเก็บค่าจัดส่งไปรษณีย์แบบลงทะเบียนจ่ายเพิ่ม สามสิบ บาท ถ้าเป็นแบบ อี เอ็ม เอส จ่ายเพิ่ม หกสิบ บาท แบบนี้เป็นต้นค่ะ ประกาศนี้จะช่วยให้ผู้บริโภคอย่างเราๆ สามารถเปรียบเทียบราคาก่อนตัดสินใจควักเงินซื้อของได้อย่างสะดวกใจ ไม่ต้องกลัวโดนแม่ค้าตอบว่าสนใจ Inbox มานะคะ ถ้าใครยังเจอพ่อค้าแม่ค้ายังใช้ประโยคเด็ดเน้น Inbox อยู่ สามารถร้องเรียนได้ที่สายด่วนกระทรวงพาณิชย์เบอร์ หนึ่งห้าหกเก้า นะคะ โทษปรับสูงสุดไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาท โดยผู้แจ้งเบาะแสจะได้เงินนำจับในอัตรา ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของค่าปรับ หรือมูลค่าสุทธิของสินค้าที่ศาลมีคำสั่งยึดด้วยนะคะ และมาสรุปข่าวอื่นกันต่อค่ะ เริ่มด้วยข่าวดีๆของโครงการระดับโลกที่ ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ร่วมสนับสนุนนะคะ โครงการ famelab โครงการค้นหานักสื่อสารด้านวิทยาศาสตร์ ตอนนี้เข้าสู่โค้งสุดท้ายแล้วค่ะ famelab การแข่งขันการนำเสนอด้านวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก เฟ้นหานักสื่อสารด้านวิทยาศาสตร์ผ่านการเล่าเรื่องวิทยาศาสตร์ให้น่าประทับใจและเข้าใจง่ายใน สาม นาที แต่ละประเทศก็จะแข่งขันกันเพื่อค้นหาตัวแทนของประเทศตัวเองไปแข่งต่อระดับโลกนะคะในส่วนของประเทศไทยค่ะ การแข่งขัน famelab ดำเนินมาอย่างเข้มข้น จนได้นักสื่อสารด้านวิทยาศาสตร์ สิบ คนในรอบรองสุดท้ายแล้ว จากสาขาอาชีพที่หลากหลาย ทั้งนักศึกษา นักวิจัย อาจารย์ และนักวิทยาศาสตร์ค่ะ แต่ละคนนำเสนอได้อย่างน่าทึ่ง และนี่ก็คือผู้เข้ารอบ สิบ คนสุดท้ายที่จะได้ไปเรียนรู้ทักษะการสื่อสารทางด้านวิทยาศาสตร์ กับ ดอกเตอร์เอมิลี่ กรอสแมน อาจารย์ นักวิชาการด้านชีววิทยาและพันธุกรรมศาสตร์ของโมเลกุล และพิธีกรโทรทัศน์ชื่อดังจากสหราชอาณาจักร ก่อนที่ทั้ง สิบ ผู้เข้ารอบนี้จะแข่งขันกันต่อในรอบสุดท้าย สี่ พฤษภาคมนี้ ที่หอศิลปวัฒนธรรมกรุงเทพมหานครนะคะ เพื่อคัดเลือกผู้ชนะหนึ่งเดียวที่จะเป็นตัวแทนประเทศไทย ไปแข่งขันต่อระดับโลกที่ Cheltenham Science Festival สหราชอาณาจักร พร้อมโอกาสในการเข้าเยี่ยมชมห้องแลบทางวิทยาศาสตร์ชั้นนำประเทศใดก็ได้ในทวีปยุโรปค่ะ คุณผู้ชมที่อยากจะร่วมให้กำลังใจนักสื่อสารวิทยาศาสตร์ไทยที่คุณชื่นชอบ ติดตามได้ที่ british council dot or dot th slash famelab นะคะ เขาเหล่านี้ก็จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับน้องๆรุ่นใหม่หันมาสนใจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์เพื่อพัฒนาชาติกันนะคะ และอย่าลืมนะคะ ใครที่อยากเป็นสตาร์ทอัพทำธุรกิจเทคโนโลยีแบบมีผู้สนับสนุน โครงการ Young Technopreneur สองพันสิบเจ็ด กำลังจะปิดรับสมัครแล้วนะคะ ใครมีไอเดียเจ๋งนำไปสู่การสร้างธุรกิจเทคโนโลยีที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ กลุ่มบริษัทสามารถและสวทช ขอเชิญชวนมาร่วมเข้าประกวด Young Technopreneur สองพันสิบเจ็ด กันค่ะ ดูรายละเอียดและสมัครด่วนเลยนะคะที่สามารถ เอส เอ เอ ดอท คอม รางวัลรวมมูลค่ากว่าล้านบาท พร้อมโอกาสดูงานในต่างประเทศ และโอกาสการเรียนรู้ธุรกิจรอคุณอยู่นะคะ และถ้าจะติดตามข่าวเทคโนโลยีพร้อมกับเทคนิค ไอ ที ดีๆ ก็ยังติดตามกันได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทางเว็บไซต์ ไอ ที ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไอ ที ยี่สิบสี่ เอช อาร์ เอส ดอท คอม ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ โครงการ Young Technopreneur โดยกลุ่มบริษัทสามารถ ศูนย์การค้า Fortune Town ย่านพระรามเก้า เครื่องสำอางเธอ อย่าลืมกดติดตาม subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ